ไม่ไม่ไหว
เนี่ยเมื่อกี้คุยมาเขาไปไหน
กลับแล้วมึง
รองเท้าก็ไม่ใส่
เออพี่ยังงง
เดินมาตัวเปล่า
อ่ะจริงไหม
ไม่ต้องนั่ง อะไร
ไม่ไม่รู้ ฟ้าแดง
เธอนั่ง
ตื่นขึ้นมาตาแดง
นั่งข้างในข้างใน โทษครับ สุดยอดนี่สุดยอดเลย
เดี๋ยวค่อยจ่ายเอ๊ะ
อีเกะกะเนี่ย ตั้งอยู่ ไม่เคย เมื่อกี้เกือบโดนเท ห้ามเลย โอ้โห
เหมือนจะกักกันแต่ก็ได้
มาแบบงงๆออกแล้วเงี้ย สวย เรื่องที่เขาสวยเรื่องสวย พี่อาร์ตบอกว่าทำไมพี่อ่านไม่เล่น เรื่องหรือตาตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
พี่อาร์ตบอกว่าทำไมพี่อ่านไม่เล่นเลยพี่อาร์ตเฉย ออกแล้ว ก็จะตบไม่ลง รองเท้าเขาก็หกพันแล้ว รองเท้าหกพันไม้แปดพัน
คู่ไหนคู่นู้นเหรอ
อืม รุ่นเดียวกับไอ้ฉียุฉีอะ ฉียุฉีฉียุฉีใช้รุ่นนี้แหละ เห็นเขาบอกว่าแข็ง โอ้ยเรียบร้อย พี่เราบอกคุยแล้ว นี่ กระโดดตบพื้นไปที โอ้ย เอาเงี้ย มันออกมาแล้วเมื่อกี้ เฮียน้องออกสองลูกเรือออกเลยไปสอง เหมือนพี่น้ำเลย ใช่ไหมเหมือนพี่น้ำมั้ย เอาลงเฉย เหมือนพี่น้ำอะคล้ายๆแล้วใส่กระโปรงสั้นๆคือแบบเก่งๆ โอ้เรียบร้อย ไม่เรียบ
เมื่อเช้าตื่นกันกี่โมงอ่ะ
ตื่นบ่าย
บ่ายอ่ะ
ปกติเลยอย่างนั้นแหละ <laughs> ไปนอนเมื่อคืนเกือบตีสี่ ผมไม่ได้บอกด้วยพี่
ว่า
ไปถามแจ้งมันบอกได้ไหม
ว่า
บอกได้ไหม กลับไปอ่ะพี่ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ แจ้งบอกว่าเธอเขาเริ่มหิวแล้วกินมาม่ากันไหม แล้วกินมาม่าหมดห่อเลย เรียบร้อย โอ้ สอง น้ำทำเลย